โอเคครับ test ก่อนส่งนะ ให้ดูความแรง ตัวนี้เปลี่ยนสปริงให้ใหม่นะครับ ความแรงอยู่เท่านี้นะ เดี๋ยวใช้ไปสักพักนะครับ ให้มันพ้น run-in สปริงก่อนอันนี้สปริง ผมใส่สปริง110ให้ใหม่นะครับ1ตัว แล้วก็ ลูกสูบ ฟันเหล็ก14ฟันใหม่ไปอีก1ตัวนะครับ ภายในเป็นบอร์ด BR นะครับ บอร์ด BR แล้วนะครับทำไกตื้นให้แล้วนะครับไกแต่งสีแดงไกตรงนะ กระบอกสูบโพมิเทียสนะครับ เดี๋ยวผมแกะภายในให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอ test กันก่อนเนาะโอเค โอเคนะ save ได้ปกตินะครับ ตัวนี้พอเป็นบอร์ด BR แล้วปกติแล้ว ICS จะกดตรงนี้เพื่อคืนลูกสูบนะครับ แต่พอเป็นบอร์ด BR ปุ๊บ ลูกสูบมันกลับไปอยู่ที่เดิม เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องคืนลูกสูบนะ โอเค นะครับ ตัวนี้เป็น Peleador นะครับ เป็น Peleador แต่เปลือกยังใหม่อยู่เลยนะ นี่นะครับ นี่คือท่อนบน นี่คือ feature เด่นของ ICS นะครับ ท่อนบนของเขากับท่อนล่างจะแยกกันได้ อันนี้ใส่สปริงให้ใหม่ ใส่ลูกสูบฟันเหล็กให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นโพมิเทียสนะครับ นี่ อันนี้คือบอร์ด VR นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเฟือง 13-1 นะ ชิมลื่นๆเรียบร้อยนะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวผมส่งให้วันนี้เลย ปืนประกันใจกัน1เดือนนะครับ มีปัญหาติดต่อผมได้ตลอดนะ อ๋อเวลาใส่นี่ แล้วตัวนี้เป็น QD ไม่ได้เป็น QD นะครับนี่ ดูไว้ก่อน โอเค ตัวนี้ เวลาใส่ประกบ นี่ประกบอย่างนี้ประกบลงไปตรงๆเลย เห็นไหม ประกบลงไปตรงๆปึ๊บ นี่โอเคเห็นไหม นะครับ ดันเข้าไปนิดนึงแล้วก็ พอเฟืองมันอยู่ตรงนี้ พอเฟืองมันล้นๆใช่ไหม คือพอแกะแล้วอย่าไปยิงเล่นนะครับ ถ้ายิงเล่นก็ต้องถอดมอเตอร์ไปเพื่อที่จะ คืนตำแหน่งเฟืองนะ หรือไม่ก็ต้องยิงออโต้เล่นไปนะครับ พอเฟืองอยู่โล้นๆอย่างนี้แล้วนะครับ ตัวนี้ตัวก้านธงนะ มันจะพอดีนะครับ ถ้ามันไม่โล้น มันจะไปขบกับเฟืองนะครับ มันจะทำให้ปิดไม่สนิทนะ นี่ประมาณนี้ นี่สองข้างเลย ดูแกนดูเขี้ยวมันนะครับสามเขี้ยวนี่เนี่ย เห็นไหม บางคนซื้อไปแล้วทำก้านธงหักเพราะว่าไปฝืนยัดของมันฝืนยัดมันลงไปนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับปลั๊กดินเรียบร้อยนะครับปลั๊กดินเรียบร้อยโอเค เดินสายไฟลงข้างล่างนะครับ มอเตอร์ตัวนี้เป็นมอเตอร์ ICS Speed 3,500 นะครับเอ้ย35,000 รอบนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวส่งให้วันนี้เลยนะครับ ภายนอกยังใหม่ๆมากๆเดี๋ยว ฉีดซิลิโคนทำความสะอาดแล้วจะจัดส่งนะครับโอเคขอบคุณครับ